วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่คณะทำงานที่พรรคร่วมรัฐบาลได้จัดตั้งขึ้นได้มาประชุมกัน ในเรื่องแรกก็มีการเลือกประธานแล้วก็รองประธานคณะทำงานที่ประชุมก็กรุณาเลือกผมเป็นประธานคณะทำงานแล้วก็ท่านพงเทพเทพกาญจนาเป็นรองคณะทำงาน ประเด็นที่เราได้พูดคุยกันก็มีอยู่สองประเด็นใหญ่ๆก่อนนะครับประเด็นแรกก็คือ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทั้งในคำวินิจฉัยกลางและคำวินิจฉัยส่วนบุคคลนั้นเนี่ยมีนัยยะหรือมีสาระต่างๆอย่างไรบ้าง ประเด็นที่สองก็คือว่าเพราะเหตุใดจึงต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับ ปัจจุบันคือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้ ในประเด็นแรกนั้น ก็ได้มีการดูถึง ประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ตั้งไว้ซึ่งมีด้วยกันสี่ประเด็นก็คือว่าหนึ่งศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องโดยตรงได้หรือไม่ ประเด็นที่สองก็คือว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่งนั้นมีความหมายเพียงใด ประเด็นที่สามก็คือการกระทำของผู้ยื่นญัตติทั้งหลายนั้นเป็นการกระทำที่เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย หรือไม่คือเข้าข่ายตามมาตราหกสิบแปดหรือไม่นั้นนะครับประเด็นที่สี่ก็คือต้องมีการยุบพรรคการเมืองหรือไม่ เมื่อได้ดูคำวินิจฉัยทั้งส่วนกลางและก็ส่วนบุคคลแล้วเนี่ยก็เห็นว่าประเด็นที่หนึ่งนั้นก็เป็นเสียงเจ็ดต่อหนึ่งนั่นก็คือเจ็ดท่านเห็นว่าศาลรับเรื่องโดยตรงได้ ซึ่งที่ประชุมก็ตั้งข้อสังเกตว่า ประชาชนที่มายื่นเรื่องนั้นก็อาจจะสับสนเพราะก่อนหน้าที่ศาลจะรับเรื่องโดยตรงนั้นเนี่ย คำวินิจฉัยของศาลในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ดี เว็บไซต์ของศาลก็ดีหนังสือซึ่งอธิบายเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของศาลก็ดีนั้นแนะนำทุกคนว่าการมายื่นเรื่องตามมาตรา หกสิบแปด นั้นต้องยื่นผ่านอัยการสูงสุดเท่านั้น แต่พอครั้งนี้ศาลรับโดยตรงและได้พยายามตรวจค้นในคำวินิจฉัยทั้งส่วนกลางและส่วนบุคคลแล้วไม่ปรากฏมีคำอธิบายว่า เหตุใดก่อนหน้านั้นศาลจึงเข้าใจเช่นนั้นแต่ต่อมาศาลมาเข้าใจว่าศาลรับโดยตรงได้ ซึ่งที่ประชุมก็แสดงความกังวลว่าการรับโดยตรงเช่นนี้เนี่ยจะเป็นภาระสำหรับศาลต่อไปอย่างมากแล้วเพราะว่าใครทราบเรื่องใดขึ้นมาที่เข้าข่ายตามมาตรา สิบแปด แล้วเนี่ยก็จะมาร้องต่อศาลหมด นะครับก็อาจจะเป็นปัญหาในระยะยาวแล้วองค์กรอัยการเองก็อาจจะไม่มีใครไปร้อง ดังนั้นการรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เช่นนั้นจะไม่มีไม่มีที่ใช้แน่นอนเพราะว่าไปร้องอัยการก่อนแล้วกว่าจะมาศาลนั้นตรงนี้เองก็เป็นเป็นประเด็นที่เรามีข้อสังเกตกัน ประเด็นต่อมาก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้วินิจฉัยประเด็นที่สองและที่สามประเด็นที่สองคือมาตราสองเก้าหนึ่งคือบทบัญญัติที่ว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมีความหมายเพียงใด กับประเด็นที่สามที่ผมเรียนแล้วก็คือ การกระทำของผู้ยื่นญัตติทั้งหลายนั้นเนี่ยเป็นการกระทำที่เข้าข่ายตามมาตราสิบแปดหรือไม่บังเอิญศาลไปกำหนดประเด็นสองเก้าหนึ่งไว้ก่อนประเด็น
ถ้าวางจอมันมันจะวิ่ง
ว่าผิดมาตราสิบแปดหรือไม่ศาลก็เลย พยายามจะอธิบายมาตราสองเก้าหนึ่งแต่ไม่ได้
วางไว้ตรงไหน
ไม่ได้เป็นคำวินิจฉัยที่จะผลผูกพันใดๆเป็นเพียงคำแนะนำเช่นคำแนะนำว่า ถ้าจะจัดทำรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ทั้งฉบับ ก็ควรจะไปทำประชามติเสียก่อนแต่ก็ไม่มีรายละเอียดว่าวิธีทำประชามตินั้นทำอย่างไรอาศัยกฎหมายอะไร ประการต่อมาศาลก็บอกว่าก็เป็นความเหมาะสมที่รัฐสภานั้นจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราต่างๆได้ ก็เป็นปัญหาอีกเหมือนกันว่ารายมาตรานั้นหมายความเป็นประเด็นประเด็นไปซึ่งอาจจะคาบเกี่ยวหลายมาตราใช่หรือไม่ นะครับ ท้ายที่สุดในประเด็นที่สามก็คือว่าศาลเห็นว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งหมดนั้นในการเสนอยติยกร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ในมาตราสองเก้าหนึ่งที่จัดให้มีสสรขึ้น นั้นเนี่ยศาลเห็นว่าเป็นการกระทำที่ ไม่เข้าข่ายตามมาตราหกสิบแปด ซึ่งก็จะมีเหตุผลหลากหลายไปนะครับแต่ในคำวินิจฉัยกลางก็เห็นว่า หนึ่งข้อเท็จจริงก็ไปไม่ถึงคำวินิจฉัยส่วนบุคคลบางท่านก็เห็นว่ามัน เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพตามตามรัฐธรรมนูญในหมวดนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด นั้นโดยสรุปเนี่ย ถ้าเผื่อศาลวินิจฉัยประเด็นที่สามมาก่อนประเด็นที่สองแล้วเนี่ยประเด็นที่สองการไปอธิบายเพิ่มเติมในมาตราสองเก้าหนึ่งซึ่งเสมือนเป็นคำแนะนำนั้นก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตามประเด็นเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ ได้มอบหมายแต่ละท่านแล้วก็แต่ละพรรคช่วยไปตรวจสอบรายละเอียดกันให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งก็ให้เวลาประมาณอาทิตย์หน้าวันจันทร์เราอาจจะไม่ประชุมเพราะว่าจะมอบหมายแต่ละท่านไปไปตรวจสอบไปดูให้รายละเอียดจะได้ประชุมในวันจันทร์ถัดไปว่ามีความหมายมากน้อยแค่ไหนเพื่อจะไปสู่ประเด็นในรายละเอียดต่อไปที่พวกเราอยากจะรู้นะครับว่าระวาระสามนั้นจะลงมติได้หรือไม่ได้ต่อไปก็ขอให้ดูรายละเอียดกัน แล้วก็ในประเด็น อีกประเด็นหนึ่งที่ที่ผมคิดว่า มีมี เรื่องที่เราต้องคุยกันด้วย แล้วก็ได้พูดจากันไปก็คือว่าทำไมต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบนี้ หลายท่านก็เห็นว่ามีบทบัญญัติหลายมาตราในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ขัดแย้งกันเองหรือขัดต่อหลักนิติธรรมโดยชัดแจ้งบางท่านก็ยกประเด็นขึ้นมาว่าอย่างมาตราสองสามเจ็ดหรือมาตราหกสิบแปดเองนั้นเนี่ยถ้าศาลมีคำสั่งยุบพรรคแล้วเนี่ย จะเป็นเหตุให้หัวหน้าพรรคแล้วก็ให้ให้กรรมการบริหารพรรคทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเวลาห้าปี ซึ่งอันนี้ที่เราเห็นผ่านมานั้นเดิมรัฐธรรมนูญทุกฉบับไม่เคยบัญญัติเช่นนี้มีฉบับนี้เป็นบัญญัติเป็นครั้งแรกซึ่งก็บัญญัติโดยเอาประกาศคปคเนี่ย ซึ่งออกมาหลังจากการยึดอำนาจ ซึ่งออกมาว่า ให้สามารถถอนสิทธิ์เลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดได้โดยไม่ต้องแจ้งข้อหาโดยไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ต่อสู้โต้แย้งแต่อย่างใดเลย ก็เห็นว่าอย่างนี้มันขัดต่อหลักนิติธรรมที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ กล่าวอ้างเอาไว้ในมาตราสามอย่างชัดเจนบางท่านก็เสนอถึงขนาดว่าก็เป็นเรื่องแปลกพอพรรคถูกยุบชื่อพรรคเดิมใช้ไม่ได้แต่คนถูกตัดสิทธิ์กลับมาใช้สิทธิ์เหมือนเดิมได้ อย่างพรรคที่ถูกยุบไปเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่า ตลอดกาลเลยก็คือว่าจะใช้ชื่อพรรคเดิมอีกไม่ได้ต่อไป ซึ่งพรรคไม่ได้ผิดอะไรเลย นะคนทำผิดบางทีมีแค่คนสองคนถ้าหากจะเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยคนอื่นก็ไม่ได้ผิดพรรคก็ไม่ได้ผิด ก็กลายเป็นว่าคนที่ไม่ได้ผิดด้วยก็ต้องรับโทษถูกถอนสิทธิ์เลือกตั้งพรรคเองก็ กลับมาใหม่ไม่ได้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอย่างยิ่ง บางท่านก็เห็นว่า รัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบนั้นแม้จะให้ประชาชนลงประชามติแต่ผู้ยกร่างนั้น เป็นบุคคลที่มาจากความได้รับความเห็นชอบจากคณะผู้ยึดอำนาจทั้งสิ้น ทำไมไม่ทำอย่างที่ปัจจุบันนี้ก็คือว่าให้ผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นมาจากตัวแทนประชาชนทั้งประเทศ มันก็จะเกิดความชอบธรรมในรัฐธรรมนูญมากขึ้นโอกาสที่จะมีการล้มล้างรัฐธรรมนูญเปลี่ยนแปลงโดยวิธีการที่ไม่ชอบทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นได้ยากต่อไปประเทศก็จะมีรัฐธรรมนูญที่ดีที่มาจากประชาชนเป็นผู้ยกร่างแล้วก็มาจากประชาชนให้ความเห็นชอบต่อไปครับทั้งหมดก็มีประเด็นเพียงเท่านี้ครับ
ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องกรอบเวลาในการทำงานของคณะทำงานไหมคะว่าจะต้องทำงานนานแค่ไหนถึงจะมีความชัดเจนนะคะ
กรอบเวลาจะขึ้นอยู่กับเนื้อหาแล้วก็ความยากง่ายของประเด็นที่จะศึกษาต่อไปแต่อย่างไรก็ตามใน ที่เราตกลงกันนะก็จะพยายามทำโดยเร่งด่วนก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดที่จะเป็นไปได้เมื่อมีความชัดเจนประเด็นต่างๆเราก็จะแถลงให้ทราบเป็นระยะระยะไปครับ
เรื่องการทำประชามติกรอบเวลา
ก็เดี๋ยวไว้คราวถัดไปจะมาศึกษาดูกันอีกทีครับคราวนี้ก็เพียงแต่ว่ายกเป็นประเด็นว่าศาลบอกว่าต้องทำประชามติ เสียควรศาลใช้คำเหมือนกันแนะนำว่าควรจะทำถามประชาชนเสียก่อนว่าควรจะมีฉบับใหม่หรือไม่ นะครับซึ่งตรงนี้ก็เราก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะถามยังไงและจะถามด้วยกฎหมายอะไรนะครับ
การบ้านที่ให้พรรคร่วมรัฐบาลไปทำและที่จะกลับมาส่งครั้งหน้านะคะส่วนใหญ่จะเน้นหนักเรื่องของการทำประชามติรวมไปถึงเรื่องของการลงวาระสามด้วย
โอเคพี่ไม่ว่า
ไม่ได้ครับที่ผมที่ผมเรียนไปแล้วก็คือให้ดูคำวินิจฉัยของศาลในรายละเอียดทั้งหมดทั้งส่วนบุคคลและคำวินิจฉัยกลางนะต่อประเด็นต่างๆที่เราคิดว่ามันเป็นประเด็นสำคัญก็เดี๋ยวเอามาคุยกันคราวหน้าครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใครห้ามว่าว่าเดี๋ยว
มีการพูดคุยไหมครับถ้าเกิด เอ่อมีการ การทำงานที่ล่าช้ามันจะทำให้เกิดปัญหาหรือว่าข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมอะไร
ก็ยังไม่ได้พูดประเด็นนั้นเพียงแต่ว่าเราตั้งใจจะพยายามทำทำให้เร็วแต่ก็ให้มันเหมาะสมแล้วก็ให้มีคำอธิบายที่ชัดเจนในแต่ละประเด็น
แนวโน้มที่เราจะเชิญนักวิชาการที่เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมาพูดคุยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะได้รายงานตัว
ครับถ้า คือคณะทำงานชุดนี้
เอาเนี่ย นี้
ก็ดีหรือพรรคร่วมรัฐบาลก็ดีก็มีหน้าที่ไปรณรงค์นะครับให้
ไม่รู้
คนทั้งสังคมเนี่ยหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าใจตรงกันว่า
เสียงตี
ไม่รู้
ความปรารถนาที่จะทำในเรื่องนี้เป็นความปรารถนาดีศาลเองในคำวินิจฉัยส่วนกลางก็บอกว่าเป็นความปรารถนา
เสียงตีละฮาเลย ไม่ได้เอาหูมาฟังด้วย ตีไหมของพี่ตีป่ะ
ที่ดีนะครับที่ดำเนินการก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี่แหละ
อาจจะไม่ได้วางคอม
ก็เหมือนที่ประชุม
ก็ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน
อืมใช่
ที่เรียนนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับ
แต่ตีกูตี
อืม
นี้มีข้อที่เป็นปัญหาต้องแก้ไขอยู่หลายเรื่อง
ก็ตอนนั้นกูวันเดิมวันแรกก็ยืน ทำ
อืม
กูก็คิดว่าตี
ประเด็นที่หนึ่งข้อที่ไม่เป็นประชาธิปไตยก็หลายเรื่องประเด็นที่สอง
วันนายกตั้งมาใช่ไหม วันแรกเลือกนายกเสร็จ
และประเด็นที่สามก็คือว่าถ้าเราอยากจะ
อืม
มึงไม่ได้ออกมา
เห็นรัฐธรรมนูญที่ ยั่งยืนถาวรคนจะมาล้มยากหรือ
วันที่สองลง
อืม
วิถีทางที่ยึดอำนาจต่อไปจะทำได้ยากถ้าผู้ยกร่างเป็นประชาชนผู้เห็นชอบก็เป็นประชาชนทั้งประเทศเราอยากจะมุ่งหมายตรงนั้นมากกว่าครับ แล้วก็จะขอขอว่าอย่างสมมุติเราประชุมกันวันนี้เสร็จเนี่ยก็มอบหมายพรรคร่วมว่าช่วยกรุณานำข้อข้อสรุปเบื้องต้นของแต่ละครั้งที่เราประชุมกันเนี่ยไปรายงานต่อที่ประชุมของสสของพรรคร่วมแต่ละพรรคด้วยครับ
ว่าเรื่องนี้คือยังไงก็ต้องเดินหน้าในสมัยประชุมสภาสมัยนี้เสร็จใช่ไหมเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ก็เป็นเป็นเรื่องของพรรคร่วมจะต้องตัดสินใจต่อไปเราก็เป็นคณะทำงานก็ทำหน้าที่ศึกษาทั้งหมดและนำเสนอ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ